สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับผมซันนะครับ N A V A D E T Y Navadet Y ไม่ใช่ Navadet นะครับผม วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับคลิป Unboxing เนาะซึ่งเดี๋ยวเปิดมันจะพอดีแบบแอบถ่ายฟุตไปนิดนึงที่สยาม เดี๋ยวจะลอง unbox ให้ดูนะ จริงๆ ถ้าคนที่ตาม ไอ จี ก็น่าจะรู้ว่าซื้ออะไรมาเนาะก็เป็นกระเป๋าของ BVLGARI นะครับผม เป็นกระเป๋าจิ๋วอีกแล้ว จริงๆ เคยบอกทุกคนว่า ไม่ค่อยอินกับกระเป๋าจิ๋วแล้วอะไรเงี้ย แต่ทำไมถึงซื้อ เพราะว่า ช่วงเนี้ยมันจะเริ่มกลับมาเดินทางได้อีกครั้งหนึ่งด้วย ก็เลยรู้สึกว่า เออ มีไว้ก็ดีมั้ง แล้วก็แบบช่วงนี้บ้า บ้าสีที่เป็นเฟิงฉุยด้วย แล้วเหมือนกระเป๋าคอลเลกชันนี้มันเป็น seasonal แล้วมันออก สีใหม่มาพอดีเป็นสีทอง ซึ่งมันคือสีทอง BVLGARI อ่ะมันสีมันดีมากนะ ก็เลยลองดูกันครับ ก็
นิ้วบังมา
ไม่บัง มามา
กลับหัว
ห่อมาดีมาก เออแต่มันจิ๋วนึงจริงๆด้วยนะ
เล็กมาก เล็กกว่า เท่าบอยอ่ะ
ฮะ
บอยใบเล็กที่เราเคยซื้ออ่ะ
ใช่
เล็กกว่าบอยใบนั้นอีกอ่ะ
ก็เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเสียงจะชัดเจนหรือเปล่านะครับ พอดี อยู่ข้างนอกเนาะก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูว่าน้องมีอะไรมาบ้างนะครับผม นี้ก็เป็นแก๊ง ใบเสร็จต่างๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหมือนกระเป๋า BVLGARI เขาจะใช้เป็นวิธีการแบบเป็นเป็น BVLGARI Touch เอโฟกัสสิ อ่า อันนี้นะครับผมก็คือเหมือนถ้าไปโหลดแอปมาแล้วก็เป็น เอ็น เอฟ ซี แปะไว้ที่กระเป๋ามันก็จะเป็น Authenticator ให้นะครับผม อันนี้ก็เป็นใบเสร็จต่างๆ ใบนี้นะครับผมเป็น ไมโครเนาะน่าจะชื่อไมโครใช่ไหมอ่า ชื่อกระเป๋านะครับ Maxi Cabochon เป็นไซส์เล็กสุด ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกไมโครหรือนาโนหรือมินิอ่ะไม่น่าใช่มินิน่าจะเป็นเป็นไมโคร ราคาดีมากนะครับผม ราคาที่ไทยปัจจุบัน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ที่สิงคโปร์ขาย หนึ่งพันสี่ร้อย สิงคโปร์ดอลลาร์ หรือประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน ซึ่งแพงกว่าเยอะมาก แอบตกใจเหมือนกัน ซึ่งน้องอันนี้จะเป็นน้องที่ค่อนข้างจิ๋วมากนะครับผม ก็จะมีความ กลมๆ นิดนึงนะครับผมก็ อันนี้เป็นตัว
หน้าตุ๊กแก
เออ เออใช่ หน้า หน้าน้องงูเนี่ย หน้าเหมือนตุ๊กแกเหมือนเหมือนกอซิลล่านะครับผม แต่ว่า detail ต่างๆ ดีมากๆ มากๆจริงๆ คือ ถึงจะเป็นกระเป๋าชิ้นเล็ก แต่ว่างาน craftsmanship ดีมาก แล้วก็เป็นสี metallic ที่ เท่าที่ดูนะ เหมือนเขาย้อมสีกระเป๋าเข้าไปเลย ฉะนั้น prone ในการที่มันจะถลอก แบบถลอกปอกเปิกเหมือนกระเป๋า metallic ทั่วไปอ่ะน่าจะมีน้อยนะครับผม แต่ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอันนี้เพิ่งซื้อมา แล้วก็จะมาพร้อมถุงผ้านะครับผม ถุงผ้าก็เป็นถุงผ้ากำมะหยี่ ซึ่งดูหรูหรามาก ส่วนกล่องก็เหมือนเดิมครับ กล่อง packaging ยี่ห้อนี้ไม่ค่อยดีอะไร แล้วก็ สายถอดออกไม่ได้นะครับผม ก็จะมาพร้อมกับ เป็นโซ่แล้วก็จะมี part ที่เป็นหนังค่อนข้างยาวนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองแทรกรูปที่สะพายให้ดู สายจริงๆไม่ได้ยาวมาก แต่ก็ไม่ได้สั้นมากนะ เออ แล้วก็เปิดตรงนี้เป็น magnet ซึ่ง พลังดูดดีมากนะครับผม ให้ดูมันแบบดัง กรึบดีมาก ข้างในก็เขียนว่า BVLGARI Made in Italy นะครับผม แล้วก็เป็นหนังทั้งหมดเลย มีช่องเล็กๆหนึ่งช่องตรงนี้เอาไว้ใส่การ์ดนะครับผม ก็ จริงๆใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ ก็ส่วนตัวกระเป๋าเนี่ย อย่างที่บอกเนาะมันมีช่องใส่การ์ด เพราะฉะนั้นแน่นอนว่ามันต้องใส่การ์ดได้นะ ก็สำหรับคนที่ ไปเที่ยวกลางคืนหรือว่าแบบพกของน้อยๆอะไรเงี้ย การ์ดใส่ได้แน่นอน จะใส่ไปช่องหลักหรือว่าจะใส่ไปช่องรองก็ได้นะครับผมอันนี้ข้างในดีมากเพราะว่า มันเป็นงานบุหนังทั้งหมดหนังข้างในนุ่มมาก นะครับ แล้วก็ จริงๆส่วนตัวชอบใส่ AirPods คือกระเป๋าเนี่ยดีตรงที่ว่ามันมีความอ้วนเนาะถึงจะใส่ AirPods ก็ยังสามารถใส่ของได้อีกนะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะทำเลสิกมาก็เลย ต้องใส่ยาหยอดตานะครับผม ยาหยอดตาก็ใส่ได้เยอะ จริงๆจากการลองใช้งานดูในนี้สามารถใส่ที่ชาร์จ iPhone ได้อีกนะแล้วก็สำหรับคนที่แบบไม่ต้องหยอดตาก็อาจจะใส่กุญแจรถกุญแจบ้าน AirPods อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง น่าจะเหมาะสมกับการแบบ ไปเที่ยวกลางคืน หรือว่าวันที่ออกไปทำธุระนิดๆหน่อยๆ ไปเดินห้างชิคๆนิดนึงอะไรเงี้ยครับ ถือว่าดี แล้วก็ ส่วนตัว รู้สึกว่าอันเนี้ยมีความปลอดภัยสมมติช่วงเนี้ยมันประเทศมันเริ่มเปิดใช่ไหมเวลาคนไปเที่ยวไปอะไรกันอย่างเงี้ย สายมันอย่างที่บอกมันไม่ได้ยาว แต่มันก็ไม่ได้สั้นมาก มันสามารถใส่ เอาไว้ข้างในแจ็คเก็ตอะไรได้นะ ใส่เงินข้อเสียอย่างเดียวมันใส่พาสปอร์ตไม่ได้ แต่ว่านั่นแหละ มันก็ใบเท่าการ์ดเนาะใส่บัตรเครดิต ใส่ เงินใส่อะไรต่างๆ ที่มันสำคัญจำเป็นแล้วก็อยู่ติดตัวอะไรเงี้ย ก็จะ ป้องกันการถูกโจรกรรมได้นะครับผมเพราะว่ามันไม่น่าจะกระชากไปได้แน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ส่วนตัวก็ถือว่า ชอบมากถูกใจสุดคือถูกใจสีเนี่ยแหละครับ เพราะว่าช่วงนี้บ้าเฟิงฉุย <laughs> บ้าดวงเนาะช่วงนี้ก็แบบบ้าซื้อกระเป๋าสีเงินสีทองอะไรเงี้ยมากมาย ซึ่ง อย่างที่บอกใบนี้เป็นสีทองที่สวยมาก ให้ดู detail อีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ สำหรับใครที่สนใจ BVLGARI นะ ที่ไม่ใช่ category ของกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นจิวเป็นนาฬิกาอะไรเงี้ย เดี๋ยววันที่หนึ่งเขาปรับราคาอีกแล้วนะครับผม อันนี้แอบเบื่อนิดนึงแต่ก็ทำไงได้เนาะมันเป็นนโยบายของ ของทาง แอล วี เอ็ม เอช เขาก็ตามนั้นนะครับผมก็ไปลองลองไปดูดูได้ ช่วงนี้ก็ขึ้นราคากันเก่งกันบ่อยมากนะ ยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ